สวัสดีครับ อีกคนนี้เขาจะมาตัดทรงนกกระจอกเทศนะครับ ซึ่งทรงนกกระจอกเทศนี่ราคาตัวหนึ่งก็หลายตังค์อยู่ครับ นี่ครับ ทรงนกกระจอกเทศ คนนี้เขามาจากตลาดเค เขาจะมาตัดทรงนกกระจอกเทศนะครับ นกกระจอกเทศเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ทรงนกกระจอกเทศ หัวมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ตรงนี้เป็นทรงนกกระจอกเทศนะครับ ผมจะทำให้ดู ครับนี่ผมตัดทรงนกกระจอกเทศนะครับ ให้ชาวเน็ตช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย อันนี้ปากนกกระจอกครับนะ หัวนกกระจอกเทศมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ ทรงนกกระจอกเทศผมขึ้นให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่านกกระจอกเทศนี่หัวมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ครับ ชื่อทรงมันนะครับ ทรงนกกระจอกเทศ ซึ่งผมไม่ได้ตัดให้หลายเดือนแล้ว เพราะว่าพวกนี้เขาเป็นกลุ่มนักแสดงครับ กลุ่มนักแสดง แสดงกายกรรม แสดง โชว์ลีลาเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไร ชอบโชว์ไอ้แห่สิงโตนะครับ เขาจะตัดทรงแล้วเขาก็ไปเล่นงานแห่สิงโตนะครับ เขาชอบโชว์พวกนี้ ทรงนี้เป็นทรงนกกระจอกเทศนะครับนะ อันนี้คือปีกมัน ปีกนกกระจอกครับเนี่ย ตัดอย่างนี้แหละครับ อันนี้คือคอมัน คอนกกระจอกเทศ ทั้งสองข้างมันก็ตัดเหมือนกัน ครับ ให้ชาวเน็ตดูว่านี่คือหัวนกกระจอกนะครับเนี่ย หัวนกกระจอกเทศ ระหว่างคิ้วเนี่ยเป็นแบบ อันนี้คือคอมัน คอนกกระจอกเทศ อันนี้คือปีกมัน ปีกนกกระจอก ให้ดูชัดๆเลยนะครับ อันนี้เท้านกกระจอกครับ มีหางมันด้วย หางนกกระจอกเทศ ครับ หางมันจะเป็นอย่างนี้ ให้ดูนะครับ ตัดหาง อันนี้ตัวนกกระจอก อันนี้หัวมัน อันนี้หางนกกระจอกเทศนะครับ มันจะมีอยู่นิดๆ อันนี้เท้ามันสองเท้ามันจะวิ่งอยู่ มันก้าววิ่งไกลมาก ครับ ทรงนี้เขาเรียกว่าทรงนกกระจอกเทศ ครับ ขามัน ครับ นกกระจอกเทศมันจะวิ่งได้เร็วเร็วที่สุดในนกทั้งหลายที่อยู่ในแถบแอฟริกานะครับ ตีนนกกระจอก ครับ ให้ดูข้างๆข้างหลังนะครับตีนนกกระจอกเทศ มันจะเป็นนกกระจอกเทศผสมกับการ์ตูนหน่อยๆนะครับ เราอย่าไปคิดเป็น อะไรมากก็เพราะผมเป็นนักออกแบบทรงผมอ่ะ คือทรงนกกระจอกเทศเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เวลามันวิ่งมันก็จะก้าวขาจับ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  ครับ ให้อิงไปในทางการ์ตูนนิดๆนะครับนกกระจอกเทศตัวนี้ถ้าจะเอาเป็นสาระจริงๆก็จะเป็นไม่ตลกโปกฮาเพราะช่างอ้อนเป็นนักออกแบบ นกกระจอกเทศตัวนี้เนี่ย ดูด้านหลัง รูปทรงของนกกระจอกเทศมันก้าวขาวิ่งอันนี้คือหัวมันครับเนี่ย ผมจะให้ดูชัดๆเลย นี่ ให้ดูชัดๆนี่ตีนหน้าบวกกับปีกวิ่งก้าวขา อ้อมหูมาเนี่ย ครับนี่อันนี้หัวนกกระจอก ปึ๊บนี่ ให้ดูข้างหน้านะครับ นี่ตัวนกกระจอกเทศเราก็ ตัดพวกนี้ออกหน่อย เพื่อที่จะให้หัวนกกระจอกมันสวยๆ แหลมๆหน่อย อย่างนี้ เขาจะไปเล่นกายกรรม แห่สิงโตแห่อะไรนี่นะครับ ทรงนกกระจอกเทศ การ์ตูนนิดๆครับ นี่ปากนกกระจอกเทศนี่ตามัน ตานกกระจอกเทศมันตากลมๆ ตานกกระจอกเทศ มันจิกเหยื่อกินได้ครับเนี่ย นี่ครับดูนะครับชาวเน็ตครับให้ดูรอบๆหัวเลยครับ ทรงนกกระจอกเทศ นี่ขามัน นี่ตัวมัน ปีกมัน ครับ ผมให้ดูรอบหัวเลยนะครับนี่หัว นี่หัวนกกระจอก อันนี้ด้านข้างนี่ขานกกระจอก อันนี้หางมัน หางนกกระจอก ให้ดูรอบหัวเลยครับนี่ปืด ปืด ขอบคุณชาวเน็ตมากครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นทรงที่1 ล้านคนมีคนมาตัดคนเดียวร้านช่างอ้อนนี่เพราะว่าเขาตัดไปแสดง ไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้สิงโตแห่เชิดสิงโตนะครับดูใกล้ๆเลยครับ ผมให้ดูใกล้ๆเลย ปืดนั่นนี่ด้านหน้านี่ตา ขานกกระจอก ตัวนกกระจอก หางนกกระจอก ขานกกระจอก ดูหัวมัน นี่ปากมัน อันนี้ตามัน ครับขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วยครับสวัสดีครับ
ไม่รอดความรักมืดบอดหนึ่งยอดพันทิปมีสินพอตัวแม่คุณคงกลัวนะไม่ชัวเงินทองนะแม่คุณขอร้องแม่คุณไม่ปลื้มต้องหยิบยืมเงินทองกส
ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม
เจ็บจี๊ดจี๊ดถ้าคุณตัดผมโรคใบกลมๆมาโถม
ผมมาทา
ถ้าคุณ
มาเทถ้าคุณมาทิ้งถ้าคุณมาวิ่งถ้าคุณมาลา ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมตัด